อาวุธออฟอะไรครับ อาวุธผมออฟเป็น PATK ครับผม แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะ มันติด P-Pen อยู่ชิ้นหนึ่ง ได้ PATK 4 แล้วก็ ลองย้ายมาออฟพอน1ช่อง ซึ่งไม่ work ออฟพอนไม่ work ด้วย stat ผมด้วย ออฟพอนมันไม่ work มันรู้สึกมันหล่นไปหน่อยนึง เอาล่ะ ผมเปิดงู แล้วผมก็เปิด skill ที่จะใช้ในการ test ตีบอส นะครับ ก็เปิดแค่นี้เอง ไม่มีอะไร นะครับ Mirror Image ทีละ9ล้านนะ DPS ก็อยู่ที่ประมาณ3ล้าน 3 ล้าน 6อันนี้12ล้าน อ๋อ ต้องเปิดงูใช่ไหมครับ ถึง500ใช่ใช่ใช่ ไม่มีงูไม่ได้นะ ยิ่งถ้างูอัพขั้นหรือว่าใครทำไอตัวลิงมา โคตรโหดนะ ทำลิงมานี่คือโหดมากนะ เพราะมันได้ crit damage ผมรู้สึกว่าจริงๆงูอ่ะ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น น่าจะไปเอาลิงมากกว่า ความรู้สึกของผมเองนะ ลึกๆ แต่งูมันมี PVP ไง ลิงไม่มี PVP ใช่ไหม ประมาณ3 ล้าน 6นะครับ นั่นไง ผมไปถอดในน็อต โถ ก็ว่าหาไม่เจอ ตอนนี้ crit rate ผม crit โบผมน่าจะเกือบ200ละ เกือบ400ละ เป็น384นะครับ ผมดู ASPD ให้ ใส่งูกับไม่งูกับไม่งู อันนี้278นะครับ ก็เป็น448เนาะ เปิดงูปึ๊บ เปิดงูเป็น311บวก210นะครับผมก็งูก็เพิ่มช่วยเพิ่มเยอะอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นงู2งูล่าง2เป็นไซเวนเดอร์มันน่าจะ work กว่า ปรากฏว่าเอา ASPD ออกไป40 damage หายพรุบ อ่ะ มา ทำไมล่ะ ทำไม Mirror Image ผมเหลือแค่6ล้านล่ะ เมื่อกี้12ล้านนะ อ่ะ11ล้าน นี่ไง ตามคาด ASPD หายแล้วกลายเป็นเบาลงครับทุกคน แต่คีถึง2ล้านแล้วนะ ถ้าทำสเต็งขึ้นมาอีกหน่อยน่าจะดี สวัสดีครับคุณคนดีของพ่อครับ SPD มันตกไปเยอะไปหน่อย แต่ผมบอกได้เลยเปิดหมาแรงมาก ลอง skill ปั่นยังครับยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะ 3.6 ได้อยู่ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง โอเค มา เดี๋ยวผมเพิ่ม CRS เข้าไป12 ล้าน CRS 4 ล้าน คือมันทำให้ damage ราย hit อะแรงขึ้น โดยเฉพาะ Mirror Image ถ้าพูดถึง 4 วิแรก อันนี้น่าจะ work สุด โอ้ นี่ 4 ล้านกว่าเลยอะแค่เปิด Cross Ripper Slasher นะ ถ้าเริ่มเล่นใหม่แนะนำเซิร์ฟอะไรดีครับAttack on Poling ครับ แต่ถ้ามีเพื่อนอะแนะนำว่าเล่นเซิร์ฟเก่าดีกว่านะ เพราะเห็นคนเปลี่ยนคลาส3ได้ตั้งแต่เลเวล80 เลย ผมอึ้งมากเลยนะ มันเร็วมากจริง เพราะมันมีตัวคูณ แต่ข้อเสียก็คือบางทีเราอาจจะสู้มอนไม่ได้ ได้4ล้านกว่าเลย อ่ะ ผมเพิ่มอีกอันนึงนะครับผม ปรากฏว่าเปิดอันนี้ดีกว่าเนาะ เปิด CSR อันนี้ผมลำดับ skill ผิด เพราะว่า CSR ยังไม่ทันได้ปาแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนก่อน มันต้องสลับมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาใหม่เลยดีกว่า รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเตรียม KVM ละ 8 ล้านเนาะ CSR 12 ล้าน ปั่น เหมือนจะไม่เหมือนปั่นจะแย่ลงเหมือนปั่นจะแย่ลง คือถ้าปั่นแล้วก็คอสริปเปอร์ต่อด้วยกระโดดเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่โหดร้ายทารุณที่สุดในโลกแล้วครับ